สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงที่ทำงานแล้วจ้ะ ตอนนี้เวลา 7 นาฬิกา 15 นาที มาเช้ากว่าเมื่อวานอีกค่ะพี่น้อง งานละ วันนี้มีแดด มีแดดออก ไม่เหมือนเมื่อวานฝนไม่ตกจ้ะ น่าสิเริ่มหมดแล้วมั้งค่ะฝน แต่ว่าเนื่องจากว่าหนีรถติดค่ะพี่น้อง ก็เลยมาฮอดแต่เช้าเนาะ ช่วงเช้าๆก็ยังรถก็ยังน้อยอยู่จ้ะ วันนี้มาแบบผ่านฉลุยรถไม่ติด มาเช้ากว่าเมื่อวานนี่อีกค่ะ ออกบ้านตั้ง 6 โมง 6 โมง ประมาณ 6 โมง 45 ค่ะ พอรถบ่ติดก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ มันออกปากซอยมาก็มาเจอรถพุ่มพวงค่ะพี่น้อง อยากกินแตงไทยพี่น้องนี่ แตงไทยบ้านเฮานี่ล่ะ แต่ว่าอยู่ทางนี้ก็หากินยากเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นขายหน่วยละ 15 บาทค่ะ พ่อค้าบอกว่าขายนี่ ขายตามขนาดจ้ะ อันนี้หน่วยเพิ่นว่าเพิ่นหน่วยน้อย หน่วยน้อยขายหน่วยละ 15 บาทจ้ะ ได้มาสองหน่วยค่ะพี่น้อง ได้สองหน่วย ได้สองหน่วย หอม กลิ่นออกจอบ่ค่ะ หอมกลิ่นออกจอเนาะ หอมมากเลยค่ะ จะเอาไปเฮ็ดเป็นน้ำกะทิแตงไทยก็ได้เด้อค่ะ หรือว่ากินสดๆก็ได้ แต่ส่วนตัวแอดนี่ก็กินสดได้ค่ะ กินกะทิแตงไทยก็ได้ แต่ง่ายๆก็กินสดๆนี่แหละค่ะ ก็มีประโยชน์ บอกว่าแตงไทยสุก สิมีประโยชน์ มีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอะจ้ะ อาจจะเป็นวิตามิน และแร่ธาตุต่างๆ แบบเนี้ยจ้ะ มีแคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แล้วก็ช่วยให้บำรุงสายตา ชะลอความเสื่อมของประสาทตา ต้อกระจก สร้างภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ เพิ่นว่า ลดความเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็งพะนะพี่น้อง โอ้ย ก็ดีแหละเนาะ ถ้าเป็นจั่งซั้นก็ดีเนาะ ส่วนตัวกะมักกินเด้อค่ะ น้ำกะทิแตงไทยจั่งซี้ค่ะ แต่ว่ากินสดๆ กะมักค่ะ แต่นี่หอมหอมค่ะ กลิ่นออกจอบ่พี่น้อง หอมหอม กิน ปอกกินเฉยๆ นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าแถวบ้านเฮาน่าสิหลายเนาะ น่าสิหลาย แต่ว่าอยู่นี่หากินยากดูค่ะ สั่งพ่อค้ารถพุ่มพวงอะค่ะ สั่งไว้หลายมื้อแล้วบ่ได้ มื้อนี้เพิ่นบอกว่ามีอยู่ แต่ว่าหน่วยน้อย กะน้อยก็บ่เป็นหยังค่ะ กะได้มาสองหน่วยค่ะ มากิน มักเลยค่ะ ส่วนตัวมักกินค่ะ แต่ก็บ่รู้หรอก ที่แรกก็บ่รู้ว่ามันมีประโยชน์หลายตั๊วนี่ มาเปิดเบิ่งหาข้อมูลนะคะ มีประโยชน์หลาย กะแนะนำเนาะค่ะ ผู้ใดมักกินกะดีอยู่แล้วค่ะ ผู้ใดยังบ่เคยกินก็ลองกินเบิ่งเนาะค่ะ มีประโยชน์หลาย อยากแนะนำเนาะ เพื่อสุขภาพ สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง คือเขาว่าค่ะ รถพุ่มพวงนอกจากสิมีแตงไทยหรือว่าหลายๆ อย่าง มื้อนี้ก็ได้ข้าวหลามมาค่ะ อันนี้ข้าวหลาม อันนี้ 20 บาทเด้อพี่น้อง ข้าวหลาม แต่เป็นข้าวหลาม ข้าวก่ำ ข้าวเหนียวก่ำค่ะ 20 บาท เลยลองซื้อมากินเบิ่ง เพิ่นว่ามันแซ่บซั่นจ้ะ ก็ซื้อมาเบิ่งก็กิน พื้นฐานคนอีสานเฮาเนาะ ก็อยากกินแบบ กิน มาเฮ็ดงาน มาอยู่ต่างถิ่นก็ยังอยากกินแบบ แนวกินแบบพื้นๆ อาหารก็แบบอีสานเฮาอยู่ ข้าวหลาม แตงไทย แตงไทยนี่ บ่รู้ว่าคนรุ่นใหม่นี่มักกินบ่เนาะ แต่ว่าคนรุ่นเก่าคือแอดเนี่ยมักกินแล้ว มักกิน มักกินแตงไทย หอม โอ้ย น้ำลายไหลตอนนี้ หอมหอม มาทำงานจั่งซี้พี่น้อง โรงงานเพิ่นเฮ็ดเป็นน้ำแบบกินน้ำก๊อกนั่นไหมคะ น้ำเขาเอิ้นน้ำกรองไหมคะ แล้วก็เป็นก๊อกกินน้ำ แต่ที่นี่ก็เลยซื้อเป็นน้ำแพ็คมากิน ขวดมากิน เพราะว่าเฮาบ่สะดวกในการกินน้ำกรองเนาะค่ะ ทำงานก็เข้างานตั้งแต่ 8 โมงค่ะ เลิก 18.30 แต่ก็ดีหน่อยค่ะ หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ กะได้มีเวลาแบบเฮ็ดธุระ ส่วนโตเนี่ยค่ะ หยุด 2 มื้อเนาะ แต่ก่อนนี่แอดเคยเฮ็ดงานบริษัท บริษัทเก่านี่เพิ่นหยุดวันอาทิตย์มื้อเดียว พี่น้องฮู้บ่ บ่มีเวลาไปไสเลย วันอาทิตย์มื้อเดียวซักผ้ากะหมดเวลาแล้วค่ะ ก็บ่ได้ไปไส แต่ว่าด้วยความที่เฮาอาชีพลูกจ้างเนาะค่ะ เลือกบ่ได้ ต้องเฮ็ดนะคะ แต่ว่าเฮ็ดงานนี่ก็ย้ายมาหลายบริษัทแล้วค่ะ แต่ว่าแต่ละบริษัทเขาก็มีกฎระเบียบของเขาเนาะ ว่าเฮ็ดงานจักชั่วโมง แต่ว่าตามกฎหมายก็เฮ็ดงานก็เวลาตามกฎหมายอะค่ะ แต่ว่าอาจสิแบบเฮ็ดชดเชยแล้วก็ไปหยุดเสาร์อาทิตย์แบบเนี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ค่ะ บางบริษัทก็เฮ็ดงานตั้งแต่ 8 โมงเลิก 5 โมง แล้วก็หยุดวันอาทิตย์มื้อเดียว เฮ็ดงานวันจันทร์ถึงเสาร์แบบเนี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ระเบียบกฎระเบียบเนาะค่ะ อาชีพลูกจ้างเนี่ย อยู่ไหนก็อยู่ได้ กินง่ายอยู่ง่ายเด้อพี่น้อง อย่าทำตัวแบบว่ากินยากอยู่ยากนี่มันสิอยู่ยากเด้อค่ะ เพราะว่าต้องรำลึกไว้เสมอว่าเฮาอาชีพลูกจ้างค่ะพี่น้อง <laughs> ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดแบบเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่กะ พี่น้องเฮาทางต่างจังหวัดกะหลายค่ะ มาเฮ็ดงานโรงงานเนาะ ต้องทำตัวให้กินง่ายอยู่ง่ายเด้ค่ะ แล้วก็ต้องมีความอดทนเนาะ กินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็อดทนค่ะ แล้วสิอยู่ได้เนาะ นอกจากอดทนกินง่ายอยู่ง่ายอะ แล้วก็ต้องรู้จักเก็บหอมรอมริบนำเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตเข้างานก่อนเด้อค่ะ ตอนนี้ประมาณ 7 โมง 20 นาทีแล้วค่ะ ต้องไปหากินข้าวเช้าก่อนค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้นี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ